สิ่งเดียวที่ ดึงดูดหัวใจของพระเจ้าเข้ามาอยู่ใกล้หัวใจของมนุษย์ รู้ไหมคืออะไร คือการที่คุณไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้แล้วมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถช่วยคุณได้ เมื่อวาระโมเมนต์นั้นมาถึงชีวิตของมนุษย์เมื่อไหร่อนาคตเขาตายแล้วครับ อิสราเอลเป็นทาสอยู่สี่ร้อยปีก็ยังโอเคอยู่นะ ผ่านไปหนึ่งร้อยปีก็ยังโอเคอยู่นะ กินอาหารอียิปต์ก็อร่อยดีสองร้อยปีก็ยังโอเคอยู่นะ พอเข้าปีที่สี่ร้อยพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเร้าใจให้ฟาโรห์คนนี้ใจแข็งพระเจ้าเร้าใจให้ฟาโรห์คนนี้เฆี่ยนคนยิวเป็นพิเศษพระเจ้าเร้าใจให้คนที่เป็นฟาโรห์คนนี้ใจแข็งจนสั่งให้ต้องไปหาอิฐไปหาฟางมาก่อสร้างเอง ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าสะดวกสบายและพอใจและทนได้กับสิ่งที่เจ้ากำลังเป็นอยู่ โดยที่เจ้าไม่ต้องมีเราเป็นอนาคตของเจ้า เรามาดูกันว่าใครเป็นพระเจ้า เราจะทำให้ฟาโรห์ไปเอาฟางไปเอาอิฐมาเพิ่มแล้วเจ้าจะต้องร้องไห้คร่ำครวญต่อเรา พออิสราเอลเริ่มร้องไห้ปุ๊บพระเจ้ามาหาโมเสสบอกว่าเราได้ยินเสียงคร่ำครวญของเขา แต่ว่าโมเมนต์บางอย่างที่พระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดขึ้นเพื่อตีเราทำไมถึงต้องตีเราตีให้เราตายกับอนาคตของตัวเองจนเรามา ต้องการแสวงหาอนาคตกับพระเจ้า ถ้าเรายังมีทางดิ้นไปต่อมันเฮ้ยกูก็ยังโอเคอยู่นี่หว่า เฮ้ยเราก็ยังเฟี้ยวอยู่นี่หว่า ดิ้นไปให้จนมุมจนไปเจอลูกปืนเหมือนผม ผมถึงบอกไงบางคนบาปหนาจัดบางคนบาปบาง ผมนี่บาปหนาคนที่ดูอยู่บางคนก็บาปหนาเหมือนผมแหละ คนบาปหนาผมฟังผมดีๆนะครับพระคุณที่หนากว่าจะช้อนคุณกลับมาอยู่ในแผนของพระเจ้า
อาเมน
พระเจ้ามี พระเจ้ามีพระคุณที่หนากว่า
อาเมน
แผลคุณลึกเหรอความรักพระเจ้าลึกกว่า
อาเมน
พระเจ้าจะขุดรากถอนโคนแล้วตามคุณกลับมาหาพระเจ้า
อาเมน